เอ้ยมันกวน
สวัสดีครับ
โอ้ยไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลาลุงพลนะคะ ตอนนี้ก็มี เอฟ ซี นะคะลุงนะคะหนึ่งรถตู้อะเมื่อเช้านี่คือสองรถตู้ใช่ไหม
เมื่อเช้านี้สอง
อันนี้หนึ่งนะคะ
ตั้งแต่มีข่าวว่ารถตู้จะมากกอกสองคันนี้โอ้ยมาทุกวัน
บอกโอ้ยมาดูขนาดเลยเนาะนี่นะคะ ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี เมื่อเช้านี่ก็มาแต่เช้ามืดเลยประมาณหกโมงเช้าบอกเมื่อเช้า
ตีห่ากว่า
โอ้ นี่นะคะหลั่งไหลเข้ามาวันอาทิตย์ วันอาทิตย์กับวันเสาร์คนจะมาเยอะมาก
ส่วนมากจะวันอาทิตย์นี่เยอะ
บอกเยอะกว่าวันเสาร์อีกบอก
ไม่
ป้าผู้จัดการใหญ่ตัวนี้พี่น้องเอ้ย
ประธานประธาน เลื่อนตำแหน่ง
โอ้ประธานบอก ประธานแล้วบ่แม่นผู้จัดการบ่นี่
ดอรอ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์
ไม่ นี่นะคะลุง ถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ร้อนแค่ไหนก็มากันเยอะมากเลยนะคะ อบอุ่น
โอ้ยฮ้อนเด้ฮ้อนเด้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ